สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ <coughs> ผมจะมาสอนวิธีจับคอร์ด F7 กันนะครับ สำหรับคอร์ด F7 ก็จะจับอยู่ 3 เฟสนะครับ ก็คือเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 แล้วก็ เฟสที่ 3 นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยก็คืออันดับแรกนะครับ เราใช้นิ้วชี้ทาบ ลงบนเฟสที่ 1 นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลาง กดลงบนสายที่ 3 เฟสที่ 2 แล้วเราก็ใช้นิ้วนางนะครับ กดลงบนสายที่ 5 เฟสที่ 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ นิ้วชี้ ทาบลงบนเฟสที่ 1 นิ้วกลาง กดลงบนสายที่ 3 นิ้วนาง กดลงบนสายที่ 5 จบแล้วครับสำหรับคอร์ด F7 ขอบคุณนะครับ